มันเป็นธุรกิจ
คนติดต่อมาให้ ไม่ต้องอายายมาหรอก
ให้ใบประจำวันมาไหม
ไม่ครับ แล้วก็นางวรรณา
ได้มาไหม
ก็มาครับ นัดมาผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน เขาบอกว่าเป็นคนในกลุ่มนี่แหละ
สงบมุกชื่อ
ครับ แต่พอผมถามว่าไอ้วันที่นัดนางวรรณาไปที่โรงพักผมถามว่าเอา
เงินให้นางวรรณานี่เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่
ประมาณ5 ล้านกว่าๆ6 ล้านกว่าๆ
เกือบ6 ล้าน
ครับเกือบ6 ล้าน
คือทยอยโอนใช่ไหม
ทยอยโอนครับ
ตั้งแต่ปีไหน
ตั้งแต่ ปีประมาณ เมษาพฤษภามีนาเมษาพฤษภาครับ
ของปีไหนครับ
ปี63ครับ
คือปีที่แล้ว
ครับ ปีที่แล้ว
แล้วตอนนี้เราเห็นแชทที่ข้อความที่แม่คุยกับ วรรณาเนี่ยคือเหมือนลักษณะเป็นเหมือนเป็นแบบไหน
เหมือนแชร์ลูกโซ่ครับ คล้ายๆแชร์ลูกโซ่แต่ อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ เพราะว่าคนเราเขามาพูดคำสองคำก็เชื่อเขา โดยวิธีการหลอกล่อโดยพูดอย่างนั้นอย่างนี้ครับ
เห็นมีการข้อความที่คุยกันน่ะลักษณะเหมือนว่าได้เงินทั้งหมด48 ล้านกับทอง70 บาทนี่คือเราเชื่อไหม
ไม่เป็นผมผมก็ไม่เชื่อเงินหมื่นและเงินแสนมันก็ไม่มีอยู่จริงอะครับ ถ้าว่า เขาทำได้จริงๆเขาคงไม่มาถึงเราหรอกเขาอาจจะพาครอบครัวเขาทำรวยกว่านี้ พี่น้องเขาญาติพี่น้องเขาทำได้รวยกว่านี้ครับเขาคงไม่มาบอกเราหรอกถ้าเขาทำได้จริงๆอะครับ
ที่
ก็วันที่นัดไปเขาก็บอกว่า เขาอ่ะ ผมก็ถามว่าคุณเอาเงินไปทำอะไรทำไมได้เอาที่ไปจดจำนองอะไรอย่างนี้เขาก็บอกว่าเอาเงินไปซื้อที่ แล้วผมถามว่าขอดูโฉนดที่หน่อยเขาก็เหมือนเขาก็พูดวกไปวนมาน่ะ เหมือนว่าเขาหลอกแล้วอ่ะ แล้วเขาก็นัดว่าจะหาเงินมาไถ่ที่ให้ภายใน3 เดือน แล้ว จนจะครบกำหนด คดีความหมดอายุ1 สิงหาเขาก็แม่ก็ บอกว่าจะไปเอาเงินกับนางวันนา
เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่
ที่กรุงเทพ ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าจำนวนเท่าไหร่
คือไปเอาที่ไหนครับ
ไปเอาที่กรุงเทพ3 วัน
อืม
ไป 21 กรกฎาคมจนกระทั่งทุกวันนี้ก็ไม่เห็น จนที่ดินบ้านอะไรจะโดนยึดหมดแล้วเขาก็ไม่เห็นกลับมา ทำอะไรเลย
คือตอนนี้เราก็เป็นห่วงแม่
ครับ อีกอย่างก็
คือ
ที่ดินอะไรอย่างนี้ก็จะไปแล้ว
เป็นจำนวนเท่าไหร่
จำนวนทั้งหมดใช่ไหมครับ ก็ เฉพาะที่ดิน ก็3.2 ล้าน รวมๆเงินที่โอนไปด้วยมันก็เกือบๆมันก็5 ล้าน6 ล้านกว่าบาทครับ
ที่ดินนี่จำนวนกี่ไร่
ที่ดิน 18 ไร่
แล้วที่
แล้วก็บ้านหลังนี้อีก ที่อยู่
แล้วก็ ทำไมแม่ถึงโอถึงเขามีลักษณะยังไงที่ว่าถึงให้เขาอะทำยังไงถึงให้ที่ดินเข้าไป
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับว่าเขาทำไงแต่ว่า เขาเหมือนว่ามอบอำนาจให้นางวนาทำเลย จัดการทุกอย่างเลย อย่างเงี้ยครับ
จนแล้วรู้ไหมว่าแม่ไป ให้นางวนานี่คือให้เอาไปทำอะไร
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับผม